เกี่ยว นี่
เก็บร้านแล้วเหรอ
แล้ว
เอาไม่ขายแล้วบอก ไม่ขายแล้วบอก
ขาย
เอ้าได้แล้วน้องบอกว่าเก็บร้านแล้วอ่ะ ขายต่อไหม อุ้ยเทขนมหมดเลย
เก็บร้าน
เออเก็บร้านเก็บร้านอ๋อเก็บร้าน น้องเก็บร้านเหรอ ไม่ขายแล้วบอก
ไม่ขายเลยก่อน
มีทอฟฟี่ด้วยน่าอร่อยนะ เออเก็บร้านเก็บร้านเก็บโดนัทด้วย
เก็บเลยนะคะ นี่เก็บมือได้ด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย